นี่โหกว่าจะวิ่งหนีคุณโครงกระดูกออกมาได้เฮ้ยเช้าพอดีเลยนะพี่ฝนนะ
ปลอดภัยแล้วไม่เป็นไรแล้วล่ะ
ว่าแต่ว่า นายเป็นใครกันเนี่ย
เออใช่จริงด้วยนายเป็นใครกันงั้นเหรอ ฉันน่ะนะความจริงแล้วก็คือคุณหมูทองคำคนนั้นแหละนะ
อ้าวแต่นี่นายเป็นเด็กไม่ใช่เหรอ
ใช่ฉันสามารถแปลงร่างได้ฉันคือเผ่าพันธุ์ที่สามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าร่างยังคงกลายเป็นสีทองไม่เชื่อเดี๋ยวฉันแปลงร่างเป็นปุ๊กปิ๊กให้ดูหรือเปล่า
โอ้โหเหมือนฉันเป๊ะเลยอ่ะ
เห็นไหมฉันรูปหล่อหรือเปล่าปุ๊กปิ๊ก
รูปหล่อมากเลยเพราะว่าฉันหล่อ <laughs>
และที่สำคัญนะฉันนะต้องออกมาอยู่ข้างนอกเพราะว่าบ้านของฉันถูกยึดครอง
บ้านของนายถูกยึดไปอย่างนั้นเหรอ
ใช่บ้านของฉันนะถูกยึดแล้วก็เพื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้องของฉันก็หายไปไหนก็ไม่รู้ฉันตามหายังไงก็ตามหาไม่เจอ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ตรงนั้นกันดีกว่า
พี่เอกจะไปไหนน่ะ
พี่เอกอยากรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนอะนะ
อยากรู้ว่าบ้านเขาอยู่ไหนงั้นเหรอ
นี่ขึ้นมาแล้ว
พวกนายจะไปจริงๆอะเหรอ
เผื่อเราจะช่วยอะไรได้พวกเราแก้ปัญหาเก่งนะจะบอกให้
งั้นฉันจะเป็นคนบอกให้ก็แล้วกันว่าบ้านของฉันนะความจริงแล้วไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่นู่นเลยถ้ำบนภูเขา
ทำบนภูเขาเลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วขับไปข้างหน้าเดี๋ยวก็ถึงเองอะนะ
ทางนี้นะ แล้วก็เลี้ยวไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วขึ้นไปบนภูเขาสูงสูงลูกนี้เลยล่ะ
บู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 
บอกว่าไงอ่ะปุ๊กปิ๊ก
บอกว่าข้างหน้ารู้สึกถึงกลิ่นของความอันตราย
กลิ่นของความอันตรายแย่แล้วพี่เอกน่าจะมีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากลแล้วล่ะ
บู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 
จอดตรงนี้แหละ
ข้างในเนี่ยเหรอ
ใช่ข้างในนี้ระวังให้ดีนะที่เนี่ย ความจริงแล้วเป็นบ้านฉันแต่ถูกยึดไป
แสดงว่านายถูกยึดบ้านจากกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งอย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่ถ้าได้เข้าไปนายจะรู้เอง
หืมกลุ่มไหนกันนะ
เขาอ่ะนะมีความตรงกันข้ามกับฉันฉันเป็นสีทองส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่มายึดบ้านฉันเขาจะมีเป็นสีอะไรนะ
สีอะไรอะฉันไม่รู้นะนายเดินหนีออกมาเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ฉันก็จำได้แต่หลังๆนายก็เดินเข้าไปข้างในไปดูก็แล้วกัน
เข้ามาลึกแล้วเหมือนกันนะเนี่ยจะเป็นกิโลแล้วเนี่ย
โอ้เดี๋ยวก่อนเหมือนเห็นอะไรบางอย่างข้างหน้านั้นเลยนะ
ข้างหน้ามีคนใส่ชุดเหมือนกับ ชุดเกราะอยู่เลยนะ
ชุดเกราะเลยเหรอ
แถมเขาถืออาวุธด้วยนะ
อุ๊ยน่ากลัวจังเลยพี่เอกนั่นก็เป็นคุณอัศวินสีเงิน
เดี๋ยวพี่เอกจะลองเข้าไปติดต่อดูแล้วกันนะพี่ฝนนะ
จะไปพูดคุยกับเขาเหรอ
ก็น่าจะพูดรู้เรื่องนี่เราไม่ได้มีความแค้นอะไรกันนี่นา
ระวังตัวให้ดีนะเขาอาจจะไม่อยากพูดกับนายก็ได้
อย่างนั้น เดี๋ยวฉันจะระวังตัวนะ ทุกคนรออยู่ที่นี่นะโดยเฉพาะนายอ่ะ
ได้เลย
นี่พี่เอกรีบเข้าไปเร็วเข้าจะได้รู้เรื่อง
ระวังตัวให้ดีนะ
เหมือนกับว่าพวกนี้จะเฝ้าอะไรบางอย่างไม่อยากให้เราผ่านทางเข้าไปอย่างนั้นเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใครเดินมานั่นเนี่ย
คือว่าผมจะขอผ่านทางเข้าไปข้างในหน่อย
อ๋อเดี๋ยวก่อนอยู่ดีๆนายเป็นใครทำไมถึงรู้ที่อยู่ของพวกเราได้
คือว่าผมอยากจะเข้าไปดูข้างในหน่อยครับเห็นถ้ำมันสวยมากเลยนะครับจะขอ
ที่นี่ไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวสักหน่อยไม่ต้องพูดแล้ว
ผ่านทางเข้าไปหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ไม่ได้ที่ผ่านทางผ่านอะไรสักหน่อยที่นี่เป็นถ้ำต้องห้าม
ถ้ำต้องห้ามอย่างนั้นเหรอครับโอ้โหยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่เลยอะครับ
ไม่ได้ฉันบอกว่าไม่ได้ยังไงล่ะ
โอ้โหให้เข้าไปหน่อยนะพี่ชาย
ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวที่นี่เป็นถ้ำห่วงห้ามห้ามมนุษย์หรือใครก็ตามเข้าไปเด็ดขาด
เพราะผมเข้าไปศึกษาเฉยๆผมไม่ได้เข้าไปท่องเที่ยว
อยู่ตรงนี้เลยถ้าเข้าไปแล้วก็ไม่หวังมีเรื่อง
โอ้โหใจร้ายจังเลยแค่จะเข้าไปดูข้างในหน่อยเดียวเอง
ไม่ต้องเข้าไปเลย
อืมงั้นไม่เป็นไรแล้วผมไม่กวนแล้วครับ
รีบๆออกไปจากที่นี่เร็วๆเลยนะอย่าให้เห็นหน้าอีกเข้าใจหรือเปล่า
พวกนี้มีพิรุธแฮะแสดงว่าข้างในต้องแอบซ่อนอะไรเอาไว้แน่นอน
เป็นไงมั่งอ่ะ
ไม่ให้เข้าอ่ะ
ไม่ให้เข้างั้นเหรอ
เขาบอกว่าถ้าจะเข้าไปอ่ะจะต้องมีเรื่องแน่นอน
ก็อย่าเข้าไปเลยดีกว่าไหมอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกคิดหาวิธีการให้ก่อนนะพี่ฝนนะ
ฮะหาวิธีจะเข้าไปข้างในจริงๆเหรอ
ถ้าเราไม่เข้าไปเราก็จะไม่รู้ไงว่าข้างในเขาเกิดเหตุการณ์อะไรกันแล้วก็ครอบครัวของน้องคนนี้เขาเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
ใช่แล้วล่ะครับครอบครัวผมหายไปยังหาตามหากันไม่เจอ
เดี๋ยวจัดการให้นะไม่ต้องกลัว
เอกระวังตัวให้ดีนะ
นี่นายเจ้านั่นกลับไปแล้วจริงๆใช่ไหม
ก็น่าจะกลับไปแล้วฉันมองไม่เห็นเขาแล้วนี่นะ
ดีแล้วล่ะปล่อยให้เข้าไปเดี๋ยวจะเกิดเรื่องข้างในได้นะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะฉันว่าฉันเหมือนมองเห็นอะไรบางอย่างด้วยล่ะ
โอ้พวกนี้ตาไวมากไม่ได้การงั้น เลี้ยวตรงนี้เลยแล้วกันนะ ข้างๆนี่ มีทางไปที่อื่นอยู่อีกนิดนึงนี่นะ เอาละ เดี๋ยวพี่เอกจะย่องไปตรงนั้น แล้วก็เรียกความสนใจจากพวกนั้นให้มาทางนี้ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ฉันว่าฉันมองเห็นอะไรบางอย่างที่หางตาจริงๆนะนายมองเห็นหรือเปล่า
ฉันไม่เห็นเลยนะ ตรงนี้มีกิ่งไม้อยู่เยอะพอสมควรเอามากองรวมกันแล้วก็ทำแบบนี้นี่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  รับรองว่า จะต้องดึงดูดความสนใจได้แน่นอน
มาแล้วพี่เอกมาแล้ว
เรียบร้อยแล้วพี่เอกจัดการเรียบร้อยแล้วพี่ฝน
จริงเหรอไปทำอะไรมาเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวรอดูก็แล้วกัน
รอดูหรือว่า อะไรมีอะไรบางอย่างมีควันแถวนั้นอ่ะ
ฉันได้กลิ่นควันเยอะเลยไม่ใช่ควันอย่างเดียวละถ้าแบบนี้น่าจะมีไฟนะ
มีไฟเหรอ
เออ นายได้กลิ่นอะไรไหมเนี่ย
ฉันเหมือนได้ยินได้กลิ่นอะไรบางอย่างโอ้ เป็นกลิ่นควันนี่นา
ฉันได้กลิ่นเหมือนใครย่างปลาอยู่แถวนี้ด้วยนะ
เออใช่จริงด้วยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย
ไม่ได้การแล้ว
นั่นห้องเก็บอาหารนี่นะ
ใช่นั่นห้องเก็บอาหารของพวกเราแย่แล้วไฟไหม้
โอ้ยใครมาจุดไฟตรงนี้หน้าห้องเก็บอาหารเนี่ยโธ่
จุดไฟไว้ตรงนี้ไม่ได้ต้องรีบกันดับไฟแล้วเข้าเฮ้ยเฮ้ย
นี่ โอ้แล้วเมื่อไหร่จะดับได้เนี่ยเรามีแค่อาวุธเท่านั้นเองนะนี่รีบตีเร็วเข้า
เฮ้ย ตีลงไปตีลงไปไฟจะได้ดับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
โอ้ยยิ่งตียิ่งลุกทำยังไงดีเรียกคนมาเพิ่มเร็ว
แย่แล้วใครก็ได้มาช่วยทางนี้ทีไฟไหม้
เร็วเข้าทุกคนจังหวะเนี้ยรีบหลบเข้าไปเลย
ฮะนั่นไงมีไฟไหม้จริงๆด้วย
ไม่ไหม้กองอาหารเขาหรอกนะเพราะว่าพี่เอกจุดไว้แค่ข้างหน้า
จุดไว้แค่ข้างหน้างั้นเหรอ
ใช่แล้วเพื่อเป็นการดึงเวลา
ดึงดูดความสนใจเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
นี่อะไรอ่ะ
ผลึกอะไรเต็มไปหมดเลยสวยมากเลยอะ
ที่นี่นะเป็นถ้ำแห่งผลึกแก้วคริสตัลต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่พวกฉันถูกลูกหลานจะเป็นเพราะผลึกแก้วพวกนี้หรือเปล่า
แต่ว่านายเป็นมนุษย์ทองคำไม่ใช่เหรอ
ใช่มนุษย์ทองคำข้างหน้าเป็นผลึกแก้วด้านในจะมีทั้งทองคำมีทั้งเพชรมีทั้งพลอยเยอะแยะเต็มไปหมดเขาอาจจะมายึดครองบ้านของฉันเพราะสิ่งนี้ก็ได้
ก็เป็นไปได้นะแค่ผลึกแท่งเดียวนี่ฉันว่าขายซื้อบ้านได้ทั้งเมืองแล้วล่ะมั้ง
อย่างสวยเลยข้างในนั่นอะไรอ่ะ
อ้าวแล้วไหนบอกมีทองคำกับผลึกนี่มันป่าไม้ไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงฉันรีบวิ่งออกมาจากที่นี่ฉันไม่คิดหรอกนะว่าตรงนี้จะมีสิ่งกีดขวางมาบังไว้หรือว่าพวกนั้นจะสร้างเอาไว้เพิ่มเติมหรือเปล่า
หมายความว่าเมื่อก่อนไม่มีใช่ไหมเนี่ยป่าตรงเนี้ย
ไม่มีมาก่อนเหรอ
บูบูบู
ตกลงมันคืออะไรกันแน่
พี่เอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันงั้นเดี๋ยวเราค่อยๆเดินผ่าเข้าไปพี่เอกจะเป็นคนนำทางให้เองนะระวังนะทุกคนเดินตามมา
ระวังตัวด้วยนะตรงนี้เป็นป่าทึบมากเลยอ่ะ
ระวังหลงกันนะเดี๋ยวพี่ฝนตามมาตามมา
โอ้ มองไม่เห็นอะไรแล้ว
บู บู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 
ทำไมอยู่ดีๆถึงมีต้นไม้เต็มไปหมดเลยเนี่ยปากทางเข้าบ้านฉันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนี่แล้วข้างหน้าไม่ใช่ว่าทางตันแล้วนะ
ฉันก็ไม่แน่ใจนะฉันไม่ได้มาตั้งนานแล้ว
มันรกไปหมดเลยพี่ฝน
มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
นี่ไม้เกี่ยวฉันระวังด้วยเดี๋ยวฉันหล่นลงไปถ้าตามไม่ทันขาฉันไม่ยาวเหมือนพวกนายนะ
ปุ๊กปิ๊กนายลงไปก่อนได้หรือเปล่าฉันมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
ข้างหน้าเหมือนจะเจอทางออกแล้วนะทุกคน
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนเนี่ยฉันหานายไม่เจอแล้ว
บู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 
มีอะไรเหรอโบ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยแย่แล้วทุกคน
เนี่ยอะไรกันเนี่ย
มีทหารของฝั่งนั้นเขามายืนล้อมอยู่เต็มไปหมดเลยอะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดี
นั่นน่ะสิโบปุ๊กปิ๊ก <laughs> พวกนี้เป็นบุคคลภายนอกที่บุกรุกเข้ามา จับกุมให้หมด
ได้เลยครับหัวหน้าว่าแต่เราจะจับไปไว้ที่ไหนกันดีล่ะครับ
จับไปไว้ที่คุกนั่นไง
โอ้ได้เลยครับหัวหน้าหยุดเดี๋ยวนี้พวกนายถูกจับแล้ว
แย่แล้วพี่ฝนเราจะหนีทันหรือเปล่าเนี่ย
หนีไม่ทันแล้วข้างหลังก็เป็นป่ามองหาอะไรไม่เจอข้างหน้าก็เป็นอัศวินเราถูกจับแล้ว
ปล่อยพวกเราไปเถอะครับพวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราแค่มาท่องเที่ยวเฉยๆ
ใช่แล้วล่ะค่ะพวกเราแค่อยากจะมาดูเฉยๆว่าข้างในมีป่าไม้สวยๆหรือเปล่า
เจ้าพวกนั้นไปไหนแล้วเนี่ยบอกแล้วว่าให้อุ้มฉันดีๆฉันเลยโดนกิ่งไม้เมื่อกี้เกี่ยวคอหล่นลงมาเลย เฮ้ยในที่สุดก็ออกมาได้สักทีถูกทางหรือเปล่าเนี่ยอะดิ ฮะ แล้วคนอื่นไปไหนกันหมดแล้วล่ะเนี่ย